เมื่อช่วงเวลาตีหนึ่ง ศูนย์รับแจ้งเหตุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบก็ได้รับแจ้งนะครับว่าได้เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนเสาไฟส่องสว่างบนเกาะกลางถนน ช่วงบริเวณหน้าห้างเทสโก้โลตัสสาขาสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งเป็นเส้นทางขาเข้าสัตหีบวิ่งมุ่งหน้ามาจากทางพัทยานะครับส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง3รายใน3รายนี้เป็นทหารบกสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมฝึกคอบร้าโกลด์ในพื้นที่อำเภอสัตหีบเอาละครับเดี๋ยวทุกท่านไปชมเหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ
การแก้ไขบาดเจ็บได้ทั้งหมด4ราย4ราย
2ราย
On board ตอนนี้2รายแบบ2รายอีก2รายลุกเดินได้เนี่ย
ซึ่งในขณะนี้นะครับภาพที่ทุกท่านเห็นคือเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยกำลังให้การช่วยเหลือข้าราชการชั้นยศ10โทนะครับแล้วก็จ่า10โทซึ่งนอนได้รับบาดเจ็บอยู่บนถนนซึ่งทั้งคู่นั้นได้นั่งมาบริเวณแคปของรถนะครับก่อนที่รถจะกระแทกอย่างแรงจนทำให้ทั้งคู่นั้นก็ได้รับบาดเจ็บ พี่คนขับพบตำรวจหน่อยฮะ ส่วนคนขับนะครับก็ชื่อร้อยเอกวุฒินาคประวัติอายุ59ปีก็นั่งอยู่กับพื้นนะครับยังอยู่ในอาการมึนงงเบื้องต้นก็ได้ให้การว่าก่อนเกิดเหตุนั้นได้ขับรถพร้อมกับลูกน้องรวม4คนมากับรถโดยเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อที่จะมาเข้าที่พักยังอำเภอสัตหีบในการที่จะเข้าร่วมการฝึกคอบร้าโก 2022 นะครับ แต่เพียงอีก10กิโลเมตรเท่านั้นก็จะถึงที่พักแล้วแต่ได้เกิดหลับในเสียก่อนจนเป็นเหตุให้รถเสียหลักพุ่งขึ้นเกาะกลางถนนก่อนที่จะชนเข้ากับเสาไฟอย่างจังนะครับจนเป็นเหตุให้ลูกน้อง2คนซึ่งชั้นยศ10โทและจ่า10โทที่นั่งบริเวณแคปล่างกระแทกกับเบาะรถนะครับจนได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส ซึ่งตนเองนั้นก็ยอมรับว่าขอโทษกับเหตุการณ์ครั้งนี้จริงๆที่ทำให้ลูกน้องต้องมาได้รับบาดเจ็บเพราะตนเองส่วนเสาไฟส่องสว่างที่ได้รับความเสียหายนะครับก็ยินดีพร้อมที่จะชดใช้ตามกฎหมายนะครับ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบก็ได้ให้การปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บทั้ง3รายก่อนเร่งนำตัวส่งรักษายังห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือและโรงพยาบาลสัตหีบกิโลเมตรที่10นะครับซึ่งขณะนี้ทั้งหมดนั้นได้ถูกลำเลียงนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วและหวังว่าทั้ง3รายนั้นจะได้รับความปลอดภัยและพ้นขีดอันตรายในเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งทางด้านร้อยเอกวุฒินาคประวัตินะครับคนขับก็ยังกล่าวขอโทษมาอีกครั้งหนึ่งต่อลูกน้องทั้ง2รายนะครับที่ต้องได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับรวมถึงของหลวงที่ได้รับความเสียหายตนเองนั้นก็พร้อมยินดีที่จะชดใช้ตามกฎหมายและดูแลลูกน้องอย่างสุดความสามารถนะครับยังไงก็ต้องกราบขอโทษจากเหตุการณ์ครั้งนี้มาอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
พี่ไปกับผมที่ โรงพักครับ